บายดีทุกคน พาทุกคนไปเกลือไก่เนาะปุ่นแลนน้ำกลนจ้ะทุกคน น้องหมูแลนน้ำก้น ไปไปเกลือไก่น้ำกันจ้า ปุ่น กุ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ยแลนน้ำกลนทุกคน แลนน้ำกลนสาวสี แลนน้ำกลนสาวสี ลมพัดเนาะเลิกตะพืดตะพือ ผสมห้ำก่อนก่อนอื่นเนาะ ทุกคน มานำมะเกลือไก่น้ำ <laughs> ตายแหละ งั้นมาเลียน้ำขาวแล้วไหม เลียน้ำขาวแล้วไหม กินบ่กินบ่เอ้าแอบกินอยู่มือซะทุกคนให้มันจือ แอบกินห้ำจ้า ให้แอบกินห้ำเอาไปดูดซื่อๆเนาะก็มัน โอ้ยสลง อ่ะกินที่เลยกินที่เลย <laughs> กินที่ไหนแม่จะพาไปเกลือไก่ได้นี่อ้าวอ้าวอ้าวเอาได้ลังกาแล้วปะเด เกลือไก่จ้าประมาณนี้เนาะไก่ก็ได้มีแต่ผักสไลด์ มีเทิงกระย่าง นี่ไข่เป็ด หน่วยไข่เป็ดสอง ออกมาออกมา นี่ไข่เป็ดสองหน่วยทุกคน เก็บเลยได้เลยแบะเหยียบเนาะ เอิ้นไก่เข้ามาเนาะ นัดไปยัน อย่างยัน ยันแบะออกจ้า ไข่ยังน้อยเดียวจ้านี่ยังไปไข่เป็ดกับไข่ไก่ ลูกไก่บ่มือแรงพังเบิ่งมือแรงมืออื่นจังสิได้ ปรุงเนาะ มันยังพันแข็งแห้งไก่ งามา แบะจ้าทางนี้ เป็นผสมประสานเด้อ ประมาณนี้จ้าทุกคน นี่ก็เป็นขอกแบะน้ำเนาะทุกคนเนาะ อืม แบะเกิดลูกใหม่เนาะสิได้แยกมาอยู่หม้องนี้เนาะ อืม กระบอกใหม่บ่ โอ้ยยังอันนี้คือมาอยู่นอกพี่ โอ้ เป็นเน่า อืม เป็นอะไร น้อยค่ะ นี่ มาเบิ่งลูกไก่น้ำกันทุกคน จุ๊บนี่ปุ๊บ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  ความเก่ง ว่าไงท้องอลังงางตัวนี้ ไปหาแม่ให้แม่อบใหม่ นอนเต็งกันหลายเนาะ ประมาณนี้นะลูกไก่น้อย ถ้าหาไว้อยู่นอกยันแต่เนาะ แม่เพิ่นก็ อืมจ้าทุกคน บ๊ายบายเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจ้าคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะ บ๊ายบายจ้า